เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะและคลิป Summoners War Chronicles นะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาครับทุกคนฮะห่างหายไปนานมากๆแล้วสำหรับ Summoners War Chronicles นะวันนี้มีกิจกรรมโคตรพิเศษนะครับมาให้ทุกคนนะฮะ บอกเลยว่าแค่เข้าร่วมสนุกก็มีสิทธิ์ลุ้นของรางวัลนะฮะของรางวัลนี่แบบว่าเป็นพวงกุญแจนะสุ่มลายนะครับผมจำนวน9ชิ้น แล้วก็ standee สุ่มลายนะฮะจำนวน15ชิ้นนะครับทุกคนก่อนจะไปอธิบายกิจกรรมกันนะฮะแน่นอนนะคลิปนี้นะมันมีการอัปเดตใหม่จะบอกว่าอัปเดตใหญ่มาหลาย week แล้วนะฮะทุกคนก็รู้นะช่องเราเป็นช่องที่เน้นมีตัวนะดังนั้นนะที่ผมตื่นเต้นก็เพราะว่ามีตัวใหม่เข้ามาแล้วนะฮะในตู้นะครับผมนี่นะครับเดสเปอราโดนะครับทั้ง3ธาตุนะและก็ธาตุมืดแสงนะครับมาแล้วนะครับผมมาแบบว่าให้เราได้สุ่มกันแล้วนะฮะแล้วก็แนะนำนะทุกคนนะฮะให้รีบสุ่มให้มีอย่างน้อย3ตัวนะครับเพราะว่าสังเกตว่าการเข้าดันต่างๆแล้วจะมีโบนัสนะฮะนี่ monster โบนัสกิจกรรมนะฮะก็ต้องมีอย่างน้อย3ตัวนะครับเพื่อที่เราจะสามารถรับโบนัสพวกนี้นะฮะแล้วก็ up นะครับตัวของเลเวลนะครับเป้าหมายรวมเป็น100ด้วยนะครับผมอย่าลืมตรงนี้นะสำคัญมากนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มเป็นธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมนะทั้ง3ตัวเลยนะครับและใช่ครับผมรางวัลของเรานะครับกิจกรรมก็แสนง่ายนะครับผมเพียงแค่เข้าไป Facebook Fanpage ของเรานั่นเองนะใครยังไม่กดไลค์ก็กดให้ด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube นะครับเอารูปมอนตัวกิจกรรมนะครับเพียง1ตัวนะครับผมนะ โพสต์ไปพร้อมคำอธิบายรูปของเรานะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมก็จะทำการเอารายชื่อนะมาสุ่มรางวัลให้นะทั้งหมด24รางวัลนะครับผมนะเดสเปอราโดตัวนี้นะครับผมธาตุไหนก็ได้นะหรือจะ3ธาตุเลยก็ได้นะครับก็รางวัลนี้นะครับผมนะจะสิ้นสุดภายในวันที่7สิงหานะครับผมนะเวลา 23.59 นะครับประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับภายในวันที่9สิงหาเนาะนะครับรบกวนติดต่อมาด้วยนะครับผมนะเพื่อรับรางวัลนะครับผมประมาณนี้เนาะนะครับก่อนจะไป summon กันนะตอนนี้ก็มีอย่างที่บอกนะมอนใหม่เข้ามาแล้วนะครับก็มี Event ด้วยนะครับทุกคนนี่นะเช็คอินเนาะนะครับแล้วก็อันนี้ก็ได้รับมอนนะครับทั้ง3ธาตุเนาะแล้วก็ทำ quest กันเหมือนเดิมนะครับเนาะมีฉายาด้วยนะครับอันนี้โหอันนี้คือเหมือนบังคับให้ได้มอนซ้ำอีกอย่างละ1ตัวเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นฉายาทุกคน ได้ตัวหนึ่งไม่พอแล้วต้องอย่างละ2ตัวเหรอโอ้โหไม่ธรรมดาว่ะแล้วฉายาพลาดแล้วพลาดเลยปะแล้วก็มีเรื่องราวของนี่นะครับผมนี่เป็นธาตุมืดนะครับแต่ไม่แจกใช่ปะ บอกผมทีว่าเขาจะแจกธาตุมืดบอกผมทีว่าเขาจะแจกธาตุมืด ใจเย็นค่อยๆกดค่อยๆกด แจกธรรมดาดิโถเอ้ยอีโมจิอีกแล้วนะฮะโอ้เศร้านึกว่าจะแจกธาตุมืด เดี๋ยวขออนุญาต summon กันเลยนะครับขออนุญาต summon อย่างละตัวก่อนแล้วกันเนาะนะครับจะทำคลิป summon มืดแสงเนี่ยยังไม่มีเวลาเลยทุกคนครับพอดีโคตรวุ่นเลยนะครับอ่ะออกมา600พอนะครับอย่างละตัวก่อนนะครับผมไป summon เลยนะครับเริ่มจากธาตุไฟก่อนนะฮะธาตุไฟนี้ผมชอบสุดเลยสีแดงนะแต่ว่าไม่ค่อยจะโชคดีเท่าไหร่น้ำกับลมนี่มาไวตลอด ทำให้เขาดูสิว่าธาตุไฟมาไวก็มีในช่องเรา <laughs> ไม่มาดิฟ้าล้วนปะเนี่ยอ๋อมีมาอันหนึ่งไปกันต่อ ขอไวๆบ้างได้ไหมฮะทุกคน โอ้โห หนึ่งตัว อย่างละหนึ่ง ไวๆหน่อยครับมาไวๆหน่อยครับไม่มาผ่านหนึ่งผ่าสองเลยอ่ะ โอ้โหไปดูกันต่อ กินน้ำแป๊บ โอ้โหผ่าสาม ต่อไปต้อง5 ดาวแล้วเปล่าผ่าหนึ่งผ่าสองผ่าสามแล้วเนี่ย ผ่าสี่ก็เกินไปไหม โอ้โหยังผ่าสี่เหรอ โอ้โหสูงสุดคือสามัญไม่ได้เอาเหลือหนึ่งโอเคหรือว่าเหลือศูนย์ <laughs> ครั้งที่60นะครับผม ครั้งที่6สิ60 โลนะฮะโอ้ฟ้าล้วนเลยนะฮะ ครั้งที่7ครับ อู้ยังไม่มา ตึงจัด ครั้งที่8ขอ2ตัวได้ไหมอ่ะ โอ้โห ถ้ามา100 ครั้งก็จะกดอีกให้เต็มเลยนะครับ โอ้โหไม่มาฮะหนึ่งตัว โอ้ตึงจัดเลย ข้ามไปกดตู้อื่นก่อนได้ปะอุ้ยมาแล้วโอ้มา100 ครั้งพอดีเลยว่ะ ก็ต้องมาแล้วป่ะอย่างงี้
If you want
โอเคไม่เคยได้ยินระยะยิงชัวร์มืดฮะมืดเหรอ หลุดเลทอนมืด แม่เจ้า ครั้งแรกในไอดี หลุดเลทแล้วเป็นมืดแสง โอ้โห แม่เจ้า โอ้โห โคตรเท่ เฮ้ย หลุดเลทมีอยู่จริงทุกคน เฮ้ย ตื่นเต้นคือปกติแล้วทุกคนดูรายละเอียดตรงนี้นะครับตู้ raid นะครับจริงๆแล้วเนาะ ถ้าอยากได้ตัวมืดแสงในกิจกรรมอะฮะ แนะนำให้เปิดตู้ raid เพราะว่าสังเกตว่ามันจะเยอะกว่าชาวบ้านเขานี่นะฮะ อันนี้คือเรากดอันนี้ถูกป่ะได้ 0.3% นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น 0.02 เห็นป่ะ ถ้าไปเทียบกับตัวอื่นเห็นไหมฮะ มันไม่ใช่ตู้ raid แล้วนะครับผมโอกาสที่เราจะได้มืดแสงในตู้ raid เนี่ยเห็นไหมมันขึ้นมาเยอะมากนะครับ ดังนั้นถ้าอยากจะเป็นสายแบบสะสมมืดแสงแบบว่าสายเปหนักเปจัดอยู่แล้วนะก็ควรเปิดในกิจกรรมอย่างนี้นะครับผมเนาะเห็นปะโอมิจินี่หลุดไปแล้วนะเพราะว่าแบบมันไม่ใช่ตัวกิจกรรมแล้วนะครับโอเคหลุดอย่างนี้โอเคมากโอ้โหวันนี้แบบอารมณ์ดีแล้วไม่มีอะไรแล้วล้างตู้ได้ทุกอัน <laughs> เอาแสงไปอีกตัวไม่ได้มาเถอะเอ้ย อันนี้คือเปิดแบบไม่คิดอะไรแล้วอะทุกคนเปิดแบบว่าไม่ได้คาดหวังว่ามันจะได้อะโอ้โหวันนี้มันเป็นวันดีๆจริงๆเลยฮะ หรือว่าแบบว่าเอ้ยไอหมอนี่มันไม่เปิดนานว่ะ <laughs> มันไม่เปิดนานว่ะเอามือแสงไปล่อสินะฮะ สุดยอดครับ โอ้โห 2ตัว140นะครับ โอ้โห ได้ยินเสียงว่าเป็นเสียงใหม่แหละมีปืนมีระยะอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดว่าจะเป็นมืดแสงครับผมโอ้โหดีจัดเลยนะครับ โอ้อารมณ์ดี ไฟล้างตู้ไปเลยน้อง ไม่เครียดแล้วน้องล้างตู้ไปเลยฮะล้างตู้ไป <laughs> ล้างตู้เลยครับโอ้ยหัวล้างจริงพูดปุ๊บ เชื่อหมดใช่ไหม170แล้วครับ โอ้มาอีกตัวนะครับ หนึ่งผ่าครับผม
Watch out.
เฮ้ยลูกศรว่ะหลุดเลด หลุดเลดจัด180ครั้งที่19ครับผม ได้มา2ตัว จาก20ผมถือว่าเป็นเลทปกติสำหรับผมนะผมคิดว่าสำหรับผมนะฮะ10ครั้งอะควรมาตัวหนึ่งนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับอันนี้โคตรโอเคเลยนะครับเพราะว่าได้มืดแสงนะครับโอเคนี่จัดไปเลยนะครับธาตุไฟเห็นปะธาตุไฟไม่ค่อยรักผม หลุดมายังเป็นธาตุมืดเลย
The only
ยอมรับกระสุน
bullet.
โคตรเท่ อยากกระดันเต้ เดสเปอราโดนะฮะ เหมือนแวมไพร์เลยเนาะ เป็นหูใส่เวทเหรอเนี่ยนึกว่านักธนู โอเคฮะต่อไปธาตุน้ำนะฮะทุกคนธาตุน้ำเนี่ย ผมได้ง่ายตลอดเลยอ่ะ10 โลก็ได้แล้วอ่ะคอยดูนะเนี่ย10 โล 10 โลมาเลย ม่วงมาเลยอ้าวรอบนี้ไม่มาวะ <laughs> โทษ20 โลก็ได้อะ20 โล มาเลยมาโอ้ยรอบนี้มันตึงว่ะมันตึงรอบนี้มันตึงทุกคนโถ่เอ้ย ได้แบบท่ามืดไปแล้วไงก็เลยตึงไปหมดเลยทีนี้ <laughs> เหมียวหมัดเมา ปึ๊บอุ้ยมาแล้วหูไวอยู่ไวอยู่แค่4 ครั้งเองครับ หูผ่าเยอะโคตรอ่ะ
Interesting. Worth wasting.
มาแล้วฮะ สีแดงเท่กว่า พอก่อนนะ เนาะไปเปิดตู้อื่นก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าผมจะเก็บเดี๋ยวผมมาตามเก็บอีกทีเนาะทุกคนเอาธาตุลมนะครับผมเนาะ ไปลุยกันนะครับเอ้ยจริงๆเราเล่น Event ได้แล้วนะ เล่น Event ได้นะครับเพราะว่า3ตัวแล้วต้อง up level ให้ถึงก่อนขออนุญาต up level ก่อนนะครับธาตุมืดเลยละกันนะฮะ ปลุกพลังขั้นสูงสุดเนี่ยมันต้องมีอีกตัวหนึ่งทุกคนมันถึงจะ ปลุกขั้น10ได้นะถึงจะได้ฉายานะแปลว่า เกมคิดมาแล้วรอบนี้ <laughs> เต็มเลยดิรออะไรสกง skill ยังไม่ได้อ่านด้วย up เลยผมเป็นคนจริงไม่ต้องอ่าน <laughs> นี่แน่เต็มหมด <laughs> นี่ได้โบนัสแล้วนะครับโอเคเราสามารถฟาร์มของได้แล้วผมจะรีวันละ3รอบโดยประมาณทุกวันนะฮะใช้เพชรให้คุ้มค่าที่สุดสำหรับผมนะอย่างอื่นผมว่าไม่ค่อยคุ้มมาไปสุ่มตัวผมก็ไม่สุ่มแล้วทุกคนเก็บสกอร์เอานะฮะเกมแจกเยอะมากนะครับสุ่มกันต่อนะครับธาตุลมนะฮะไป ฟ้าล้วนเลยรอบนี้ มาเพื่อน โอ้ฟ้าล้วนเหรอ2รอบติด คลิกรัวๆคลิก คลิกรัวๆคลิกรัวๆมันไม่มีกระตุกแล้วนะเดี๋ยวนี้หรือมันไม่ได้5ดาวมันก็เลยไม่กระตุก มันจะมีอยู่นิดนึงอ่ะถ้ามันแบบเมื่อก่อนอ่ะเดี๋ยวลองดูขอลองหน่อยไม่ได้เปิดนานนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเกมเขาแก้ตรงนั้นไปยังนะโหลดเหมือนโหลดแอนิเมชันอะไรเงี้ย โอ้โหไม่มาเลย นี่ก็ไม่มาเลย รัวๆนี่ไม่ work เท่าไหร่นะ โอ้โห ไวอยู่ ไวจริง โอ้โหทุกคน4ดาวก็ไม่ออกเหรอ <laughs> แปลกๆแล้วรอบนี้ แปลกๆแล้ว4ดาวตัวหนึ่งเมื่อกี้ โอ้โห ทำไมลมมันเกลือขนาดนี้รอบนี้ โอ้เกลือจัดเลย เกลือจริงทุกคน ผิดเซตสั้นปะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรโอ้โหพูดเสียงมาตอนนี้อารมณ์ดีแล้วไม่เป็นไรล้างทุกตู้ยังได้เลยบอกเลย แต่รอบนี้คือ17ครั้งไม่มี5ดาวเลยครับตึงมากเลยครับทุกคน ตึงจริงๆนะ โอ้พูดปุ๊บมาปั๊บเลยว่ะ โอ้อยู่แถวหน้าเลยอยู่แถวหน้าเลยตัวที่3ปะ
Promise to be always with me.
โอ้ พรายกระซิบ <laughs> หัวจะปวดตัวนี้ <laughs> ปวดจริงไป ไม่ต้องมาอีกครั้งนะ ต้องมาอีกครั้งนะ โอ้เกลือจัดนะฮะ200ครั้งเหรอ อ๋อยังขาดอีก10ครั้งมันต้องมาอีกตัวนะทุกคนไม่งั้นคือแบบ200โลนี่ค่อนข้างเกลือจัดเลยฮะ อูเกลือฮะ โอเค ตึงจัดตึงจริง เดี๋ยวที่เหลือเปิดท่าน้ำไปเลยก็ได้ครับทุกคน หรือไม่เปิดดีวะ ยังไงก็ต้องเอาฉายา
Triamuel.
จงทำดีกับข้าไว้ที่ไม่อยากเสียข้าไปอ่ะเฮ้ยแล้วจะอ่านสลับกันทำไมเนี่ย <laughs> นี่ครบนะฮะ เฮ้ยปลุกพลังก็ใส่แว่น <laughs> โคตรเท่ <laughs> เท่จัด อันนี้ดีฮะอันนี้ดีมาก ยอมผมเป็นสีดำนะครับอันนี้ดีจริงเพราะว่ามันรู้สึกเปลี่ยนไปเยอะอ่ะบางอันมันเปลี่ยนน้อยไปเพิ่มอะไรมายาวขึ้นอะไรเงี้ยผมว่ามันน้อยเกินไปนะในการเปลี่ยนแปลงแบบปลุกพลังตัวละครอ่ะนี่มีความแบบทองเพิ่มขึ้นนะฮะสังเกตว่ามีการเนี่ยเพิ่มโซ่นะครับผมเนาะ แล้วก็สร้อยคอตรงนี้นะครับ ปืนเหมือนเดิมเนาะแล้วก็มีพู่ยาวๆมา2เส้นนี้นะครับผม นะฮะผ้าคลุมมันเท่ดีว่ะเรียกผ้าคลุมได้ไหมเนี่ย <laughs> สายระยงระยางนี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะอย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันนะอยากให้ทุกคนได้ของนะอย่าลืมนะฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนฮะสำหรับ Summoners War Chronicles นะครับผมอัปเดตใหญ่เลยนะยังไงก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับวันนี้ไปแล้วนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรากดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะครับอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆก็ระดับนักผจญภัยกดมาได้เลยนะครับใครยังไม่พร้อมไม่เป็นไรนะครับผมนะสามารถสนับสนุนกันได้นะด้วยการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์นะและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับฝากผู้รอดชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะไม่ว่าจะเป็น Pokemon Go และคอนเทนต์อื่นๆนะครับวันนี้ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับสวัสดี